สวัสดีค่ะ วันนี้ BJ เบจุยไทยเมกาไม่ได้ถ่ายคลิปนานเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปซักผ้ากันที่ตรงกลาง city กันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีวิธีทำแบบไหนนะคะ นี่เราจะไปซักผ้านวม ตอนนี้เราอยู่ที่เส้น center แล้ว ก็จะให้ดูเนาะว่า city ของเราก็เหมือนหมู่บ้านที่อยู่กรุงเทพนั่นแหละที่มีรถจอดข้างถนน เพราะเขาก็ไม่มีที่จอดรถ นี่ด้านซ้ายนี่คือ โรงเรียนประถมเนาะใช่ใช่เป็นโรงเรียนประถม ก็ไม่ต่างกันนะบ้านช่อง แต่แค่บ้านเขาเป็นไม้ โครงสร้างเป็นไม้แล้วก็โบกปูน โอ้ถึงแล้วข้างหน้านี่หวังว่าวันนี้คงจะไม่มีคนเยอะเท่าไหร่ นี่ไง laundromat laundromat เนี่ย laundromat ที่เราจะไปซักผ้า ว่าเดี๋ยวเรามาแลกเหรียญกันก่อนทุกคน ก็ดี อ่ะ แบงค์10นะ โอเค อ่ะ นี่มาดูอันนี้นะมันจะเป็นตรงนี้มันจะหมุนอันนี้ก่อน หมุนเพื่อให้อากาศมันเข้า เดี๋ยวเราจะใส่สัก3นี่เราก็ยัดเข้าไปเลยเนี่ยยัดเข้าไปดูดิว่ามันแล้วก็มาปรับเอา
น้ำอุ่น
โค้ดเอาน้ำปรับระดับน้ำเป็นน้ำเย็น
น้ำเย็น
แล้วก็อันนี้คือจำนวนเหรียญต้องหยอดไป18เหรียญต้องหยอดเข้าไป18เหรียญ
เหรียญ quarter 18เหรียญ
อ่ะ ดูเหรียญ quarter เหรียญ quarter 17 18อ่ะ อันนี้ นี่ถ้ามันใช้งานมันก็จะขึ้นสีแดงแบบนี้18เหรียญก็เท่ากับ 4.5 ดอลลาร์ 4.5 ดอลลาร์ก็ประมาณกี่บาทอ่ะ ของ อ่ะจะ อ่ะ
ล็อกหมุน โอเค
นี่เราซัก2ถัง รอประมาณ 40 นาทีป่ะ อ่ะใช่ใช่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าถ้าเราอยากจะรู้ว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่อ่ะธรรมดาเข็มสีขาวมันจะอยู่ตรงนี้ ถ้ามันซักมาได้สักพักใช่ปะมันก็ค่อยๆเลื่อนลงมาถ้ามัน เนี่ยอันนี้ตรงนี้จะเป็นมันซักได้ครึ่งทางแล้วถ้ามันเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปตรงนี้ มันก็จะเสร็จมันเหมือนนาฬิกาเลย หมุนแบบนี้มันจะไม่มีเวลาบอกนะทุกคน นั่งรอผ้า washer จ้า แวะมาดู ใกล้จะเสร็จแล้ว อ่ะเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนี่มันก็จะกลับมาตรงนี้ที่เดิมอ่ะจุยเอาออกมา เดี๋ยวต่อไปเราจะมา dryer ก็คืออบผ้ากันนะคะ เราจอง2อันนี้เนาะจะได้อยู่ระนาบเดียวกัน เอาผ้าใส่ เอาผ้าใส่ แล้วก็เอาบอนใส่ สรรพคุณของบอนนี่ก็คือว่าหอมแล้วก็เรียบ ทำให้ผ้าเราเรียบแล้วก็กันไฟฟ้าสถิต เหรียญละ8 นาที1 25 เซนเท่ากับ8 นาที เอาสัก1 ชั่วโมงไหมหรือ10 40 3 เหรียญแล้วนะต่อไป4 เหรียญ 5 เหรียญ40 นาทีไหม แล้วก็ที่แรกก็กดสตาร์ท นี่พอกดสตาร์ทแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ โอเค อันนี้ลูกศรอันนี้นะ จะเป็นเครื่องข้างล่าง เดี๋ยวเราก็จะรอ 40 นาที แล้วเราก็จะมาเอาผ้า นี่ระหว่างที่เรารอให้ผ้า อบให้แห้ง เราก็เดินไปซื้อ coffee Starbucks ที่ตรง นู้น ตรงนี้ก็คือสนามที่เรามาดูเขายิงพลุในวัน 4th of July แล้วเดี๋ยวเราจะเดิน กลับลอดต้นไม้ อุโมงค์ต้นไม้สวยมากเลยปะ อยากเดินตัดไปตรงกลางจังเลยแต่มันเดินไม่ได้เพราะ
ไปสิเดินได้
เหรอเดี๋ยวมันมีรถมา
ไงเดี๋ยวดูให้
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินกลับไปที่ laundromat นะคะ อากาศร้อนนะวันนี้
แดดเปรี้ยง
อากาศร้อนแต่ว่าเราหวังมาพึ่งไอ้ใต้ต้นไม้พวกนี้มันจะเย็น แต่มันก็เย็นอยู่นะ สวยไหมทุกคน มันก็ไม่ถึงกับสวยนะแต่ว่ามันก็โอเคใน city เรา
ดูร่มรื่น
เออใช่ มาเรามาเอาแล้วให้ดูเป็นยังไงบ้างแห้งมาก
แห้งแห้งแห้ง นิดเดียว
แห้งมาก
หนัก โอ้
นี่ไงบอลมันก็จะออกไปหมดแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้
เป็นเศษบอนช์
ดูความแห้งโอ้แห้งมาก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  ม้วนๆ เสร็จแล้ว แล้วกลับมาถึงห้องแล้วเดี๋ยวเราจะปู เห็นไหมว่ามันสะดวกสบายตรงนี้เลยค่ะท่านผู้ชม ไม่ต้องเอาไปตากนะคะ อบแห้งไปเลย สะดวกสบายมากเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะปูทับลงไปอีกหนึ่งผืนเป็นผ้าห่มผ้าคลุม เรียบร้อย ข้อดีของ washer dryer ซักแล้วก็แห้งเลยจ้า